แข้งผู้ถูกดองจนตูดด้านที่เฝ้ารอโอกาสจากพ็อตเตอร์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official วันนี้ครับจะพูดถึงนักเตะหน้าหล่อทรงทรังคูสแห่ง Dragon Ball Z นะครับ นั่นคือมิคโลมูดริกนี่ครับ นักเตะชาวยูเครนที่โหเปิดตัวได้อย่างสวยสดงดงามครับ จนหลายคนบอกว่านี่คือเอเดนอาซา นี่คือสุดยอดแนวรุกริมเส้นของเชลซีนะครับแต่เล่นไปเล่นมาครับก็เล่นไม่ออกนะครับไอ้เล่นไม่ออกไม่เท่าไหร่เลยครับผมเพราะว่าแกไม่รับโอกาสการลงสนามยังไงครับผมคือการซ้อมเนี่ยมูดริกทำได้เป็นอย่างดีครับแต่โอกาสการลงสนามตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเชลซีนั้นน้อยมากครับย้อนกลับไปครับในช่วงของตลาดมกราคมที่ผ่านมาครับถือว่าเป็นดีลมหาปาดอย่างมากครับมูดริกคนนี้ครับย้ายจากชัคตาร์โดเนตสทีมจากยูเครนนะครับผมแล้วก็ย้ายมาที่เชลซีด้วยค่าตัวรวมๆแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยล้านยูโรครับตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวอ่อยอาร์เซนอลแบบสุดฤทธิ์นะครับแต่ท้ายที่สุดนะครับมูดริกเนี่ยก็เลือกมาที่ลอนดอนแหละแต่ไม่ใช่สีแดงมาเป็นสีน้ำเงินมาอยู่กับเชลซีครับเซ็นสัญญากันไปยาวๆแปดปีครึ่งกันไปเลยทีเดียวนะครับผมก็เรียกได้ว่านี่คือยอดนักเตะคนหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับชัคตาร์โดเนตสแล้วก็โชว์ฟอร์มดีด้วยในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับนี่คือนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดครับใน top speed ที่จับเอาไว้นะครับว่านี่คือเร็วมากๆครับแล้วก็เขาคนนี้ครับ เป็นนักเตะคนหนึ่งที่มีความกระหายแล้วก็เป็นคนที่ขยันฝึกซ้อมเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญคืออายุยังไม่ได้เยอะด้วยนะครับผมสำหรับมูดริกคนนี้ครับสถานของมูดริกนะครับผมก็ณตอนนี้ครับเฝ้ารอโอกาสว่าเมื่อไหร่จะได้ลงสนามนะครับคือเคยรับโอกาสการลงเป็นตัวจริงบ้างแหละแต่ว่าเล่นไปเล่นมาครับก็เป็นสำรองตูดด้านซะไปอย่างนั้นนะครับผมอย่างเช่นเกมล่าสุดนะครับในการเจอกับเอฟเวอร์ตันโอเคแหละครับว่าเอฟเวอร์ตันเนี่ยยืนแนวรับกันรับลึกเป็นอย่างมากครับแต่คำถามที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะถามเหมือนผมนะครับแล้วก็คิดเหมือนผมคิดเหมือนกันในคอมเมนต์ไม่ได้นะคือคริสเตียนพูลิซิชครับดาวเตะชาวอเมริกันเนี่ยดีกว่ามูดริกอย่างไรสภาพร่างกายความเร็วการไปกับบอลเราพูดกันตามตรงนะครับคือสเตอร์ลิงเนี่ยก็เจ็บเมาส์ก็เจ็บซีก็ยังไม่พร้อมลงสนามอะไรถ้าให้เลือกเนี่ยมูดริกน่าจะ work กว่านะครับแต่ว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยก็เลือกมูดริกเป็นตัวสำรองแล้วก็ไม่ได้รับโอกาสการลงสนามเลยนะครับในฤดูกาลนี้ครับมูดริกเนี่ยลงในเกมพรีเมียร์ลีกไปหกนัดครับแล้วก็จัดไปหนึ่งแอสซิสต์ในเกมล่าสุดที่บ่งตั้งให้กับมาเตโอโควาซิชที่เอาชนะเลสเตอร์ไปได้ สามหนึ่ง นั่นเองนะครับผมแล้วก็หลายคนก็คาดหวังว่าเฮ้ยสเตอร์ลิงเจ็บแบบนี้เมาส์เจ็บแบบนี้โอบาไม่พร้อมลงแบบนี้มูดริกอาจจะรับโอกาสการลงสนามหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดนะครับมูดริกก็ไม่ได้ลงสนามเลยนะครับผมซึ่งมูดริกครับก็เคยมีชื่อบนมานั่งสำรองแต่ก็ไม่ได้ลงครับอย่างเช่นเกมที่เจอกับลีดชนะไป หนึ่งศูนย์ มูดริกก็สำรองครับรวมไปถึงเกมที่ชนะดอร์ทมุนด์ก็เป็นสำรองนะครับผมแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าสองเกมที่พูดมาเขาเป็นสำรองก็จริงแต่ว่าทีมก็ชนะทั้งสองเกมครับส่วนเกมที่มูดริกครับลงสนามครับเปิดสนามในการเจอกับลิเวอร์พูลครับลงไปสามสิบห้านาที สร้างสถิติมากมายว่านี่คือนักเตะที่วิ่งเร็วมากๆแต่พอมาเจอกับฟูลแลมเขาเล่นได้เพียงแค่ครึ่งเดียวทีมเสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่มูดริกนั้นก็ป่วยไปครับกลับมาอีกครั้งครับเกมเจอกับเวสต์แฮมครับลงไปหกสิบเจ็ดนาทีเสมอไป หนึ่งหนึ่ง ครับในเกมนั้นมูดริกทำอะไรไม่ได้นะครับคือเกี่ยวกับเรื่องของความฟิตด้วยเรื่องของการยังปรับตัวกับบอลอังกฤษไม่ได้ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเกมเจอกับเซาแธมป์ตันครับเล่นไปยี่สิบหกนาทีครับเกมนั้นแพ้ หนึ่งศูนย์ เกมเจอกับสเปอร์ครับลงไปเจ็ดนาทีซึ่งสั้นมากครับแพ้ไป สองศูนย์ คนก็คิดนะครับว่าทำไมมูดริกถึงไม่ได้รับโอกาสการลงสนามบ้างครับการเจอกับลีดส์ไม่ได้ลงครับการเจอกับเลสเตอร์เนี่ยเป็นตัวจริงครับเล่นไปแปดสิบสองนาทีช่วยให้ทีมชนะไป สามหนึ่ง แต่ครึ่งแรกครับถ้าเราพูดกันตามตรงนะครับคือมูดริกเล่นไม่ได้เลยครับจับบอลแรกก็ลั่นทำผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันในครึ่งแรกครับเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยถูกจับยืนเป็นหน้าเป้าเป็น false nine อะไรแบบนี้นะครับเหมือนกับว่าเอามูดริกไปฆ่าไปยืนแบบไม่ถูกตำแหน่งครับโดนแนวรับอย่างเช่นแฮร์รี่ซูตาเจอแดนกลางอามาตี้โหแต่ละคนนั้นรูปร่างใหญ่กว่าทั้งนั้นครับเหมือนกับว่ามูดริกเนี่ยพอไปยืนค้ำเป็น false nine แล้วก็เป็นแค่แบบตุ๊กตาล้มลุกโดนชนไปแล้วก็ล้มชนไปแล้วก็ล้มจับบอลแรกก็ไม่ค่อยดีครับนะไม่ดูว่าโอ้ดูแล้วไม่คุ้มค่าตัวหรือเปล่าแต่พอครึ่งหลังครับถูกจับไปยืนเป็นริมเส้นมูดริกมีพื้นที่ในการกระชากลากเลื้อยมากยิ่งขึ้นแล้วก็เล่นมีประโยชน์กับทีมมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงมีจังหวะที่หลุดกับดักล้ำหน้าไปแล้วก็ยิงผ่านมือแดนนี่วอร์ดแล้วก็ล้มตัวดีใจแบบดร็อกบาร์ซะอย่างนั้นนะครับผมแม้ว่าลูกนั้นจะล้ำหน้าแต่ก็ทำให้เห็นนะครับว่าเขารอประตูแรกกับเชลซีในการปลดล็อกเป็นอย่างมากครับคำถามคือว่าทำไมถึงไม่ได้ลงนะครับดาริโอเซอร์นาครับที่เป็นประธานสโมสรของชัคตาร์โดเนตสนะครับผมก็มาส่งมูดริกที่เชลซีเองเลยนะฮะเขาบอกว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่ดีครับแล้วก็ต้องรอโอกาสเพราะว่าทางเชลซีเองเนี่ยก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันครับแผนยังไม่ลงตัวผู้เล่นในทีมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นตัวจริงบ้างแล้วก็เชลซีเนี่ยเจอกับปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นมูดริกก็ควรต้องให้เวลาเขาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่านี่คือนักเตะต่างลีกนะครับแล้วก็ถูกแบบไปเปรียบเทียบกับทรอสซาด้วยเหมือนกันครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าทรอสซาอยู่กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาอย่างยาวนานควรจะต้องมองอย่างเป็นกลางเลยครับคือถ้าจะไปบอกว่าโอ้มูดริกเนี่ยซื้อมาร้อยล้านยูโรรวมทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าจะศูนย์ไปหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมารอดูกันแต่ท้ายที่สุดครับขึ้นอยู่กับแกรมพอตเตอร์เลยครับว่าจะให้โอกาสมูดริกคนนี้มากน้อยขนาดไหนครับเพราะว่าตอนนี้ครับมูดริกเนี่ยเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปหกนัดแต่ลงไปเพียงแค่สองร้อยหกสิบสองนาทีเท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากๆครับถ้าคุณอยากจะให้เขาปรับตัวได้คุณต้องส่งเขาลงสนามครับอย่างเช่นบางเกมเนี่ยส่งพูลิซิชลงมาเป็นตัวสำรองนะฮะแล้วมูดริกก็ไม่ได้ลงสนามซึ่งถ้าคุณต้องการเกมสวนกลับนะครับคุณควรใช้นักเตะที่มีความเร็วไปกับบอลได้ดีแล้วก็ถ้าเทียบกันจริงๆครับพูลิซิชกับมูดริกเนี่ยอย่างน้อยมูดริกก็ควรได้ลงก่อนพูลิซิชหรือเปล่าคิดเห็นเหมือนผมไหมก็คอมเมนต์มาได้ครับแต่ตอนนี้ครับได้แต่รอแล้วก็เฝ้ารอโอกาสเท่านั้นกับสำหรับเจ้าหนูมูดริกคนนี้คิดเห็นเหมือนกันไหมสำหรับผมผมมองว่ามูดริกไม่ได้แย่อะไรครับแต่ต้องรอโอกาสแล้วก็การปรับตัวเท่านั้นเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยผมว่ามูดริกก็พอทำได้นะแต่เรื่องของการจับบอลแรก first touch เนี่ยมูดริกต้องพัฒนาขึ้นไปอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับผมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch กันด้วยกันนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ